ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทางเข้า สำนักผ้าขาวไหวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับสำนักแห่งนี้ก็เป็นสำนัก ร้างนะครับ เพราะว่าผ้าขาวไหวเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเคนดงนาหว้าสิพาท่านมาค้นหามาพิสูจน์นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ สถานที่รักษาผู้ป่วยในคราวเดียวกันนะครับ ครับนี่เป็นทางเข้านะครับซึ่งมีรูปปั้นโยคี รูปปั้น ดาบสนะครับ ครับ ผ้าขาวไสวนะครับ เพิ่นก็ถือผ้าขาวนะครับ ก็บอกง่ายๆ ก็คือเป็นฤาษีนะครับ ซึ่งปัจจุบันเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เลยฮ้างไปนะครับ ครับ ตอนนี้เคนดงนาหว้าอยู่ที่สำนักผ้าขาวไสว ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ ในอดีตเคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและก็รักษาผู้ป่วยในคราวเดียวกันนะครับ สำนักแห่งนี้นะครับ ก็อยู่เทิงเทือกเขาภูพานนะครับ เขตอุทยานภูผายลนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ เพราะว่าผ้าขาวไสวหรือว่าผ้าขาวไหวนะครับ เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ มื้อนี้เคนดงนาหว้านะครับ สิพาเอฟซีทุกๆ คนนะครับ มาสำรวจ มาเบิ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ กลับมาติดตามไปพร้อมๆ กันเลยครับผม ครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ครับ ก็เป็นหม่องที่ว่าผ้าขาวไสวเพิ่นได้มาอาศัยปฏิบัติธรรมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ท่านได้เสียชีวิตลงไปแล้วก็ เหลือ เพียง สิ่งปลูกสร้างที่เหลือไว้นะครับ ปู่ฤาษีบังบด แม่พระโพธิสัตว์ท้าวเกศแก้วจอมมณี ปู่นิยมสุวรรณหงษ์แม่วันทอง สุวรรณทองนะครับ ครับก็เป็น เหลือเพียงร่องรอยนะครับเหลือเพียงตำนานนะครับ ที่ครั้งหนึ่งนะครับ ผ้าขาวไหวเพิ่นก็ได้ มาอาศัยณบริเวณตรงจุดนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ว่า ผ้าขาวไสวนะครับเพิ่น เฮ็ดไว้นะครับ เป็นโรงครัวเพิ่นนะครับตอนนี้ก็เป็นสิ่งปลูกสร้าง ที่ห่างไปแล้วนะครับ ครับที่ท่านเห็นนี่ครับฝั่งซ้ายมือนี่ก็สิเป็น หม่องประดิษฐานนะครับพระพุทธรูป ซึ่งพระพุทธรูปแต่ละองค์นะครับก็สิหันไป คนละทิศคนละทางนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ บ่สามารถอธิบายให้ ท่านผู้ชมได้รู้ ครับด้านหน้านี่ก็สิเป็น กุฏินะครับ ที่ อาศัยของผ้าขาวเพิ่นนะครับ ครับบริเวณ ที่ตั้งของสำนักเพิ่นนะครับก็อยู่ บนพระลานหินนะครับ บนเทือกเขา ภูพานนะครับ เขตอุทยานภูผายล จังหวัดสกลนครนะครับ ครับนี่เป็นบริเวณทางเข้านะครับ ก็จะมีรูปปั้น แตกต่างกันออกไปนะครับ รูปปั้น พระพุทธรูป ปางต่างๆ ครับ ส่วนใหญ่นะครับก็สิเป็นรูปปั้น บ่ว่าสิเป็นรูปปั้นพระฤาษีหรือว่ารูปปั้นพระพุทธรูปปางต่างๆ และก็สิหันไปคนละทิศคนละทางนะครับ หันไปแบบแต่ละทิศสิบ่คือกันนะครับ บางองค์เพิ่นก็สิหันไปทางทิศตะวันตกทางตะวันออก ครับด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ครับก็ สิเป็นพระพุทธรูป ปางสมาธิ ซึ่งก็หันมาทางทิศเหนือนะครับ และก็ด้านหน้านี่ก็สิเป็นรูปช้างนะครับ ครับ สิมีพระพุทธรูปปางต่างๆ นะครับ ตั้งอยู่บนก้อนหินนะครับ ซึ่งก็หันไปทางคนละทิศ ตามโขดหินที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เคยเป็นที่ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมของผ้าขาวไสว และก็เป็นที่รักษาผู้ป่วย ซึ่งเป็นโรคที่ว่าทางการแพทย์บ่สามารถรักษาได้นะครับ ก็ต้องมารักษาอยู่สำนักแห่งนี้ ในยุคอดีตนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นที่ร้าง เพราะว่าเจ้าของสำนักเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ครับ ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ก็สิเป็นเพิงพักนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสถานที่ร้างว่างเปล่า ครับ นี่สิเป็นพระพุทธรูปองค์ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเพิ่นก็หันหน้าไปคนละทิศนะครับ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทานนะครับ ครับนี่เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ ตั้งตระหง่านอยู่นะครับ ซึ่งด้านหลังของ พระพุทธรูปนะครับ สิเป็นไปเต็มไปด้วยนะครับ กระดูกสัตว์นะครับ แขวนอยู่หลังขององค์พระพุทธรูป ประดิษฐานนะครับ อยู่ตรงบริเวณ ใจกลางของสำนัก แห่งนี้ ครับ สวัสดีครับ เคนดงนาหว้านะครับ มื้อนี้เคนดงนาหว้าสิพา FC ทุกท่านนะครับ มาค้นหา สำนัก ผ้าขาวไหวนะครับ ซึ่ง สถานที่แห่งนี้นะครับ เคยเป็น ที่ ปฏิบัติธรรมและก็ มีการรักษาผู้ป่วย ซึ่งเป็นโรคที่ว่าทางการแพทย์บ่สามารถรักษาได้นะครับ ก็บอกง่ายๆก็คือว่า ก็เบิดทางไปนะครับ ก็ได้มาอาศัย อยู่สำนักผ้าขาวไสว ณ บริเวณตรงจุดนี้นะครับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวเป็นที่รักษาผู้ป่วย ครับตรงจุดนี้ก็เป็นศาลของ แม่ย่าสามสวนนะครับซึ่งเป็น ผู้ปกปักรักษาดูแล สำนัก แห่งนี้ไว้นะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำสำนัก ผ้าขาวไหวนะครับ ครับตรงจุดนี้นะครับสิเป็น ท้าวผีน้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาสำรวจอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งด้านหน้าจะเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ตั้งอยู่บนพระลานหิน ครับ ตรงจุดบริเวณตรงหน้าท่านผู้ชมนะครับจะเป็นเจดีย์นะครับ ครับใต้ฐานพระพุทธรูปก็จะมีรูปปั้นดาบสนะครับ ซึ่งเพิ่นก็อยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็หันเรียงรายไปด้านทิศตะวันตกนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ ครับ ตรงข้างๆเจดีย์นี่สิมีเจดีย์ทั้งเบิดห้าองค์นะครับ มีองค์ใหญ่สุดอยู่กลาง แล้วก็องค์น้อยอยู่สี่ทิศนะครับ คนละมุมนะครับ เป็นเจดีย์องค์น้อยๆนะครับ ก็ล้อมรอบไปด้วยพระพุทธรูปปางสมาธิ ครับที่ท่านผู้ชมเห็นเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆนี่ก็เป็นเจดีย์นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมจะพาท่านผู้ชมย่างเข้าไปสำรวจเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ เจดีย์ที่เพิ่นสร้างไว้นะครับ